โอ้โห โอ้ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นๆนะฮะ สวัสดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องทุกท่านนะฮะบาวโบ้โซล่าเสียงแค่เล่าตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ที่ น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะ สำบายดีพี่น้องสวัสดีนะฮะวันที่3นะฮะ วันที่3มีนาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ สุดยอดท่องเที่ยวไทย พี่น้องเอ๋ยนี่คือท่องเที่ยวไทยเนาะพี่น้องเนาะบาวโบเองก็ที่ว่าเดินทางจาก ต่างจังหวัดนะมื้อนี้ก็ คิดฮอดกรุงเทพพี่น้องเอ๋ยนะฮะคิดฮอดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะฮะนี่คือหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกรุงเทพมหานครนี่คือน้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดเบิ่งมุมนี้พี่น้องเอ๋ย โอ้ป๊าดแล้วเป็นตะมวนแท้ โอ้ มันใหญ่ซำสนามกีฬาฟุตบอลผลตัวเนี่ย ป้ามีความสุขแต่พี่น้องเอ๋ยมีความสุขแท้ ว้านฟังเนี่ย ป้าประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งฟังนี่มาเบิ่งฟังนี้ทุกท่านนะฮะมีแต่ความสำราญนะฮะเมืองไทยก็บอกเลยว่านะฮะ มีแต่เสน่ห์นะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะโอ้โห นี่คือไอคอนสยามนะครับจากจุดมุมสูงๆจุดมุมสูงๆด้านบนนะครับตลอดถึงลานนะฮะริมน้ำเจ้าพระยาของไอคอนสยามจะมีการแสดงระบำน้ำพุเนาะพี่น้องเนาะที่ตราการตาและตื่นใจโอ้โห โอ้โหทุกท่านเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย อยากให้พี่น้องฟังเล่าบ่าวบูได้มาเห็นน้ำเด้เนาะพี่น้องเนาะความเจริญและความงาม ที่ บอกให้เรียกว่า อยากเก็บภาพบรรยากาศไว้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องนี่คือจุดที่หลายๆคนอยากมาท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะนี่คือห้างไอคอนสยามพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โหคนหลายขนาดนะ วันนี้นะบ่าวบูเองก็เดินทางนะพี่น้องนะเดินทางจากต่างจังหวัดเนี่ยหลังจากที่ได้ไปเฮ็ดงานนะก็ได้มาเห็นความอลังการตื่นตาตื่นใจอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งสถานที่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือโอ้โห เบิ่งที่ไรพี่น้องฟังนี่นักท่องเที่ยวเบิ่งเอานักท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ยนะฮะหลั่งไหลกันมาเที่ยวเมืองไทยนะเพราะว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีความงามและก็ความตื่นตา ตื่นใจตลอดเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห สุดยอดดีๆสุดยอดสุดยอดปาดฟังนี่พี่น้องฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่โอ้ สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีโอ้โห นี่คือห้างที่สวยงามสวยงามพี่น้องเอ๋ย สุดยอดอีหลีสุดยอดเหลือหลาย สุดยอดประเทศไทยนะพี่น้องนะ โอ้โห ฟังนี่พี่น้องนะจากไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าอย่างหลายเลยพี่น้องเอ๋ย นี่คือมุมที่สวยงามอีกหนึ่งมุมที่บาโบเอง อยากนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะนี่คือจะมีการแสดงนะฮะระบำน้ำพุนะฮะระบำน้ำพุโอ้โห ไปแล้วพี่น้องไปแล้วตอนนี้โอ้โหนี่คือความอลังการนะฮะนี่คือความตื่นตาเลยพี่น้องเลยที่บาโบเองนำมาฝากทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะห้างไอคอนสยามห้างริมน้ำเจ้าพระยาเนี่ยฮะ ที่อยู่ฝั่งพระนครเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห ฝั่งธนหรือฝั่งพระนครนะ น่าจะเป็นฝั่งธนนะพี่น้องนะ โอ้ยบาโบเดี๋ยวก็งงสับสนตัวเองเด้ โอ้ ว้าวตื่นตาตื่นใจขนาดเลยพี่น้องเลย โอ้โห
ถือว่ายาวเลย
พี่น้องเบื้องที่ไรพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับบอกเลยว่า เต็มเรือเลยตอนนี้ โอ้โหนี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะพี่น้องนะอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งหนึ่งก็เป็นเรือเนี่ย โอ้โห บอกกันเลยว่าสวยงามสวยงามอีหลีนะ นักท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติเนี่ยพี่น้องแล้วก็ คนไทยเนาะที่ ต่างอยากจะมาล่องเรือนะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะหรือว่าหลายๆครั้งนะฮะมาแล้วก็อยากจะมาอีกนะ คือจังเช่นบาวโบเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะมายามได้มายามใดกะบ่เบื่อจักเถื่อ โอ้ ก็จะมีฝรั่งนะฮะแล้วก็จะเห็นญี่ปุ่นที่บาโบเห็นนะแล้วก็จะมีเกาหลี คลิปนี้เป็นคลิปใหม่ล่าสุดเด้พี่น้องที่บาวโบถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะ บันทึกไว้ช่วงวันที่3นะฮะ วันที่3มีนาเนาะพี่น้องเนาะพ.ศ. 2567เนาะพี่น้องเนาะ ถัดจากเดือนกุมภาแล้วนะก็จะเป็น มีนาเนาะพี่น้องเนาะ มีนาคม ก็โห
ได้สนิทต่อตอนนี้ ก็ไม่ไฟ
ถ้ามาชมจากมุมนี้มองไปเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวไปก็จะเห็น
อ่า
เรือสำราญนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะที่ ร่องบนแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้ ใฝ่ฝันเด้บาวบุครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะไป ล่องนั่งแล้วก็สัมผัสเบิ่งเนาะแล้วก็จะมีเรือนะพี่น้องนะเรือโดยสารไฟฟ้าเนี่ยพี่น้อง นี่ติดแอร์ด้วยพี่น้องเอ๋ย เรือติดแอร์ ป้าโถ บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงนี้นี่พี่น้องเอ๋ยป้าโถ โอ้โห ป้าดมีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลย โอ้พี่น้องเอ๋ยนะเป็นอย่างไรเมืองไทยเป็นอย่างไร นี่แหละคือเสน่ห์อีกหนึ่งเสน่ห์ที่ บาโบเองอยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ว้าว
พระปกเกล้านะ
จุดนี้มุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้ยนะ
สะพาน
เรือกะสิ แล่นนะฮะรอดใต้สะพานพระปกเกล้าเนาะพี่น้องเนาะ สะพานพระปกเกล้านะฮะที่เพิ่นสร้างคู่ขนานกับสะพาน พุทธหรือว่าสะพานพระปกเกล้าเดิมเนาะพี่น้องเนาะ โธ่ งามบ่พี่น้องงามบ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะฮะฝั่งที่เชื่อมต่อนะครับถนนที่มาจากวงเวียนใหญ่แล้วก็มาเชื่อมต่อ สะพาน พุทธแห่งนี้ข้ามไปตลาดนะฮะตลาดปากคลองตลาด
นี่พี่น้องสะพานพุทธ
นี่คือสะพานที่มีความเก่าแก่นะครับเป็นสะพานเหล็กเนี่ยที่ก่อสร้างมาแล้วเกือบ100
สบายสบายสบายเด้อ
กว่าปีเนาะพี่น้องเนาะ โธ่
ก็ กับขา
ว้าว
สะพายกับขา ว่าลอยผ่าน ลอยผ่านเจ้าพระยา
งามบ่พี่น้องงามบ่
ได้อยากมาสาวมาในน้ำไปอยากนั่งรถไฟฟ้ามาก็ลงเลยสถานีสนามชัยก็ ย่างก็มานี่ก็ฮอดเลยใกล้ วัดโพแล้ว ที่ลงวัดโพเลยวะ เออวะ ที่ราชนี
ว้าวสวยพี่น้องสวยสวย เดี๋ยวเราจะไปนะฮะเก็บภาพบรรยากาศวัดอรุณนะฮะ โอ้โหวัดอรุณนะฮะจะเห็นเด่นต่างไกลเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
พี่น้อง
งามสขางามสง่านะขอโทษขออภัยนะ
ว่า เรือ เราพุทธใต้เนาะ
งดงามหลายพี่น้องงดงามหลายโอ้
วัดอรุณแล้ว
เอาเดี๋ยวบาโบจะไปจับภาพใกล้ๆเนาะพี่น้องขออนุญาตอีกทีนึง โอ้โห โอ้โห จะได้ยินเสียงน้ำเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะจะได้ยินเสียงน้ำ สัตว์คลื่นเข้ามาไกลๆคลาบคล้านเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ จะเห็นวิวนะฮะจะเห็นวิวของวัดโพเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยนะฮะจะเห็นวิวของวัดอรุณนะฮะ โอ้โหพระปรางวัดอรุณนะครับ หรือว่าวัดแจ้งนั่นเองนะฮะหรือว่าวัดมะกอกนอกเนาะพี่น้องเนาะ พาดนักท่องเที่ยว พาทั่ว ต่างหลงไหลเนาะพี่น้องเนาะนี่คือต่างชาติต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะบันทึกไว้เนาะพี่น้องเนาะบันทึกภาพไว้นี่เลยมุมนี้พี่น้อง อาจจะมีอีกหลายๆทานนาทีบ่ฮู้ว่านี่คือวัดแจ้งนะฮะเดิมทีหรือว่าวัดมะกอกเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะต่างคนก็ รู้ฮู้นะในว่าแนะนำชื่อว่าวัดอรุณวัดอรุณเนาะที่อยากมานะ ว้าว มามุมนี้พี่น้องเบิ่งต่างชาติที่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็โอ้โหอดบ่ได้เด้พี่น้องนะ จะบันทึกภาพเนี่ย ของความงามวัดอรุณนะ โธ่ งามบ่พี่น้องงามบ่นะฮะ นี่คือความมีเสน่ห์นะฮะนี่คือวัฒนธรรมไทยเนาะพี่น้องเนาะ ที่โด่งดังไกลไปทั่วโลกเลยพี่น้องเอ้ย ต่างชาตินะฮะต่างก็อยากจะมาสัมผัสนะฮะ ด้วยสายตาตัวเองเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะ นี่คือต่างชาตินะฮะที่ ถ่ายรูปนะฮะ โทษพี่น้องเอ้ยนะฮะ งามมีเสน่ห์นะครับและกะเบิงมีพลังนะพี่น้องเนาะ บ่เชื่อท่านผู้ชมก็ลองเบิงด้วยสายตาของตัวเองก็แล้วกันนะทุกท่านนะ ว่า พลังงานหรือว่าจุดดึงดูดความมีเสน่ห์นะครับของสถานที่แห่งนี้ โอ้ งามพี่น้องเอ้ยนะฮะงามดังทองคำเลย สมกับขนานนามนะฮะ ดังไกลไปทั่วโลกและก็นี่เป็นหนึ่งสถานที่นะครับที่ ผู้คนนะฮะอยากจะมาที่สุด นะฮะอยากจะมามากที่สุดนะฮะ พี่น้องเอ้ยนะฮะเบิ่งสายน้ำพี่น้องฮะสายน้ำที่ เป็นคลื่นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสายน้ำที่มี ประวัติศาสตร์เนี่ยอันยาวนานของเมืองไทย พี่น้องเอ้ยงามหลายงามหลาย โอ้โหเนี่ย บาโบเชื่อว่าท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะนักท่องเที่ยวอาจจะจดจำนะครับและก็ บันทึกประวัติศาสตร์ตัวเองไว้นะครั้งหนึ่งในชีวิตนะท่านผู้ชมนะฮะได้มา ฝั่งนี้จะเป็นวัดโพนะฮะ วัดโพ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดพระแก้วนะครับ พี่น้องเบิ้งเอาที่เราพี่น้องเอ๋ยนะครับเบิ้งต่างชาตินะฮะ โถถ่ายรูป ท่านผู้ชมนะฮะถ้าบ่เชื่อก็ลองมาเนาะลองมาสัมผัสด้วยสายตาตัวเองนะอย่าให้ ข่าวหรือว่าอย่าให้คลิปหรือว่าอย่าให้ภาพ ตั๋วเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวรับรองแล้วก็ confirm ด้วยตัวเองนะฮะด้วยสายตานะฮะขนาดบ่าวโบเองมาย่ามใดนะก็บ่มีเบื่อจักเทื่อเนาะบ่มีนายจักเทื่อ นี่คือวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องทุกท่าน ป๊าด งดงามพี่น้องงดงาม อยู่คู่นะฮะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดอรุณ ราชวราราม โธ่ บ่าวโบจะ นำภาพนะ รอบๆมุม360องศาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เอาละพี่น้องบ่าวโบจะลงไป ท่าเรือท่าช้างเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะมุ่งหน้าไป อย่างวัดพระแก้ว นี่คือ วัดพระแก้วพี่น้องเอ้ย
มาจากแล้ว
ท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวโบเองก็เดินทางมาถึงท่าเรือท่าช้างเลยเนาะพี่น้องเนาะท่าเรือแห่งนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่เชื่อมต่อไปอย่าง หน้าวัดพระแก้วพี่น้องเอ๋ยนะสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางไป กราบไหว้องค์พระแก้วมรกตเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือการเดินทางอีกหนึ่งการเดินทางที่บ่าวโบนำเอามาฝากตอนทุกท่านนะฮะท่านผู้ชมที่ชื่นชอบนะฮะกะที่ว่า อยากให้เชิญชวนนะฮะลองมาเบิ่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะรับรองว่าจะติดใจแน่นอนนะฮะ ว้าเอาล่ะพี่น้องพอแล้วสถานที่ที่บ่าวโบเองอยากมาเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าฝากทุกท่านนะฮะรับชมนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทาง นะฮะน้องพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองจะขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะก่อนจากไปลืมกดไลค์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบนั่นเอง สนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันนะพี่น้องสวัสดีครับสำบายดี โอ้อย่างงดงามอย่างงดงาม อย่างงดงามอย่างงดงาม